สวัสดีค่ะ อาจารย์อาร์ตนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม คือตรวจเจอจากการคลำดำเนินการรักษานะคะตามแผนปัจจุบันเลย หมอก็เอาชิ้นเนื้อไปดูนะคะ ก็รู้ว่ามันลามเข้าต่อมน้ำเหลือง2ต่อม ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าต้องให้คีโม เราก็ให้เป็นอาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งทั้งหมด 12 ครั้ง ฉายแสง 25 แสง เบ็ดเสร็จเรียบร้อยใน process การรักษาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1 ปี ซึ่งแน่นอนคีโมเนี่ยผลข้างเคียงมันสูงอยู่แล้วแหละ แล้วก็เราก็เจอผลข้างเคียงของมันนะ ทั้งผิวพรรณ ผมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันคือเรารู้เลยว่าโอเคมันไม่เหมือนเดิมอ่ะมันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นอย่างเดิมได้ คือมันพอละมันควรจะจบ ปรากฏว่าไม่จบ follow ไปจนถึง 6 เดือน ค่ามะเร็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหมอก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไร สุดท้ายก็เลยไป PET scan ดู พอ PET scan ปรากฏว่ามันลามเข้ากระดูกเรียบร้อยแล้ว อ่าน research ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็รู้มาว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการทำ NK cell จนกระทั่งก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้ติดต่อไปที่สถาบันของด็อกเตอร์ท่านนี้ ก็ระหว่างนั้นก็ฟุ้งซ่านอ่ะ ก็ search ไปเรื่อยปึ้ง หน้าดรพิเชษก็เด้งขึ้นมา มันใช้วิธีการที่ว่ากระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมา แล้วก็สร้างไอตัว killer T cell หรือว่า NK cell ตัวนี้เพื่อไปกำจัดเซลล์มะเร็ง ดูข้อมูล เฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะ วันรุ่งขึ้นก็ไปเลยเตรียมจะไปซื้อ ก็ไปที่เอสมานาเอสมานาบอกว่าเอ้ยวันนี้ด็อกเตอร์เข้านะ ดรพิเชษกับทีมแพทย์เข้า ให้เข้ามาเลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คุยกับอาจารย์ กินไป1 เดือน ค่าจาก 53อะค่ะ ลงมาเหลือ 17 1 เดือนนะคะ ลงมาเหลือ 17 แล้วก็อาร์ตก็ตั้งใจว่าทุกเดือนนะ tentative ไว้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย วัดทีหนึ่ง ผลปรากฏว่าก่อนปีใหม่ไปวัด ไอแลบก็ส่งผลมา เราก็เปิดดูเขาส่งมาทางเมลค่ะ โทรศัพท์โหลดช้าจริงเลย โหลดปุ๊บค่อยๆเปิดก็พอเปิดเปิดเฮ้ย8 8อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็บอกพ่อพ่อกรี๊ดเลยอ่ะ แม่กรี๊ดแบบ คือมันเป็นข่าวดีรับปีใหม่อ่ะ รู้สึกว่าเรากินแล้วดีขึ้นอ่ะ ผลมันดีขึ้นอ่ะ จะบอกว่าหายไหมก็ค่ามัน 8 ค่าปกติคือ0ถึง25 แล้วเราค่า 8 เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ได้จากตัวเอง พิสูจน์ได้จากการที่อาร์ตไม่คือกำหนด condition อื่นๆเนี่ยให้มันหายไปหมด พิสูจน์ได้โดยใช้ตัวนี้อย่างเดียว แล้วผลมันก็ออกมาเป็นตัวเลข เดือนหน้าค่ะ ค่ามันคงจะต้องลงกว่านี้ แล้วอาร์ตคิดว่าคงจะหาย ก็หายแน่นอนอะประมาณว่าเราก็ต้องมีความหวังนะ คือแล้วก็หวังอย่างวิทยาศาสตร์ แล้วก็มั่นใจว่า เอ้ย ตัวนี้แหละที่ทำให้อาร์ตหาย ขอบคุณมากค่ะ